ทุกคนทำงานกันแบบตั้งใจจริงๆผมแบบ ขอบคุณมากครับ ผมรัก หนังเรื่องนี้มากๆ ขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้ไบรท์วชิรวิทย์ครับ อิ๋ม เป็นไงบ้างครับ
ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ มากๆ มากๆ ขอบคุณพี่วา ขอบคุณทีมทุกคน ขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านมากๆ เรารู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ แต่เพิ่งดูเสร็จ I'm still like speechless แบบ ยังพูดไม่ออกเออ ดีใจมากๆค่ะ ดีใจที่ได้เป็นอิ๋ม ดีใจที่แบบ ได้ partner ที่ดีอย่างไบรท์เล่นเป็นโบ flawless incredible absolutely chef's kiss ค่ะ สุดยอดพี่เบนซ์ ว้าวมากค่ะ พี่ปอมแปม อ่ะอะไรโอเคสวย <laughs>
ขอไมค์ให้น้องญาญ่าหน่อยครับ
พี่เบน
พี่เบน เออจริงๆต้องขอบคุณวาเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆวาโทรมาคุยเองติดต่อเองว่า
ครับ
พี่ครับผมอยากได้พี่มากเลยครับอะไรเงี้ยเพราะจริงๆอะเบนก็ไม่ได้เล่น อะไรมานานมากแล้วแล้วก็คิดว่าเออคงจะหยุดไปอีกสักพักนึงเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่วาบอกว่าพี่ครับเรื่องนี้เออบทอันเนี้ยมันต้องพี่เลยครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออดีใจนะที่นึกถึงพี่อะไรอย่างงี้เพราะว่า เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาก็รู้สึกว่ามันก็มันดีเหมือนกันเนาะ เข้าฉากคือด่าด่าทุกคำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สนุกดี <laughs> สนุกดีขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้พี่เบนซ์ครับ อ่ะคุณยายคุณยาย
ออกน้อยแต่ภูมิใจมากค่ะ
แต่ออกนะ <laughs> ปรบมือให้คุณปอมแปมนะ
ครับผมก็แป๊ดมาเพื่อโดนกระทืบตายนะครับ ตอนจบนะฮะ
<laughs> ครับผม
ก็เอาจริงๆขอบคุณพี่วามากนะครับ ที่เลือกมารับบทแป๊ดตอนนั้นถามพี่วาไปว่าแบบเออทำไมเอาอู่มาอย่างเงี้ยพี่วาก็เลยบอกว่าตอนนั้นมันเหลือเวลานิดเดียวแล้ว เองอ่ะน่าจะเป็นคนที่แบบทำได้ในระยะเวลาแค่นั้น ก็ไม่รู้ว่าผิดหวังหรือเปล่านะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสมาเล่นหนังเรื่องนี้ครับผมขอบคุณครับ
เย้ สุดท้ายแล้ววันนี้ภาพบรรยากาศมันดีมากนะฮะทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนักแสดงนะครับมีพี่ๆที่เป็น partner นะฮะลูกค้ารวมถึงแฟนๆด้วยนะครับที่มา support กันก่อนในรอบ premiere นะครับมีอะไรอยากจะบอกพวกเขา แล้วก็ฝากพวกเขาเชิญครับ
ไม่มีอะไรมากเลยครับ วันนี้ดูฟรีแล้วนะครับ วันนี้ทุกที่นั่งไม่ได้ถูกนับในยอดของหนังเรานะ ตัวผมเองก็จะไปดูซ้ำแน่นอนครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนถ้าเกิดว่าชอบหนังเรื่องนี้ แนะนำเพื่อน แนะนำครอบครัว แนะนำพี่ๆน้องๆ ไปดูกัน 25 เมษายนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ ขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ แต่ก็ ขอฝากด้วยนะคะ ทุกอย่างอยู่ในมือของทุกคนแล้วนะคะ ช่วยแบบพูดต่อ รู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมไปชวนเพื่อนๆ ชวนทุกคนในครอบครัว แล้วก็อย่าลืมมาดูอีกรอบนะคะ หวังว่าทุกคนชอบแล้วก็ พูดต่อชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆค่ะ